สวัสดีค่ะ ญุ๋งญิ๋ง Channel นะคะ วันนี้น้องอิ๋วก็อยู่ที่พาราดอนฟาร์มนะคะ ซึ่งเป็นของงัวของน้องอิ๋วเองนะคะ หลายคนอาจจะเคยเบิ่งแล้วนะคะ ว่าพาราดอนฟาร์มนี้มีงัวตัวไหนแน่นะคะ มีงัวแค่สี่โตวเอิญว่าฟาร์มไหน มื้อนี้นะคะจะพามาอัปเดตบักจ่อยค่ะ ที่เคยเอาลงไปหลายรอบแล้ว เป็นจังไดมื้อนี้นะคะ เดี๋ยวสิพาสิพาไปเบิ่งพัฒนาการของบักจ่อยนะคะ ไปเบิ่งกันค่ะ เดี๋ยวก่อนไปเบิ่งงัวนะคะน้องอิ๋วโชว์รถแป๊บนึงค่ะ อันนี้รถรถไว้ถ้าใส่ขับมาเลี้ยงงัวนะคะ เดี๋ยวไปบ่ไปหาบักจ่อยกันอึ๊บจอยเอ้ยใจลูก ใจเอ้ย ใจใจ ใจยุกยิกใจใจยุกยิกกำลังนอนอยู่นะคะ นอนทั้งแม่ทั้งลูกนี่ละเดี๋ยวเขาจะเข้าไปในคอกบักจ่อย จริงๆแล้วงัวตัวนี้ไม่ได้ซื้อบักจ่อยนะคะ ซื้อมันคือน้องภูผาเงินค่ะ ภูผาเงินเด้อพี่น้อง ซื้อทางการ อันนี้ซื้อ <laughs> ซื้อเลนนะคะ ซื้อบักจ่อย หรือที่เอิญมาเป็นฉายานั่นเองนะคะ สาเหตุที่น้องยูเอิญมันบักจ่อยเพราะว่าตอนมันเกิดใหม่ๆอ่ะมันจ้อยจอยพี่น้อง จอยได้จอยดี อ่ะทักทายน้องเบลล่าก่อนนะคะ น้องเบลล่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเบลล่าเองนะคะ หนูเป็นแม่บักจ่อยค่ะ โอ้ <laughs> ตื่นหมดห่วย น้องเบลล่าเป็นงัวทีบ่ดุนะคะ แต่ผมน้องยูถือส้นดูแล้วนะคะ ไงลูก ขออนุญาตเล่นกับลูกเธอได้ไหมล่ะ ฮะ ขออนุญาตเล่นกับลูกหน่อยนะ โอเค you know อย่ามาหวงฉันนะ ปกตินั่งสิแบบหวงลูกนะค่ะหวงลูก ฉันก็จะเข้าไปคอกของลูกเธออ่าเขามาหา นี่คือบักจ่อยนะคะ จ่อยจ้า จ่อยกำลังนอนอยู่นะคะ เฮียห่วงลูกแล้วหนึ่ง ห่วงลูกจ้า ห่วงลูกมากมาย ห่วงลูกมากมาย เบลล่าเป็นลูกของขุนรามนะคะ แม่ซ้ายได้บ่หูค่ะ สนใจบักนี่กัปตัน โอ้บ่แม่นกัปตัน โอ้ขี่ใส่เลยจ้า ขี้ใส่เลย ไปไปหากินไป ขอเล่นกับลูกหน่อยนะ ไป เย่ลุกแล้วลุกแล้ว จอยหันหน้ามานี่หน่อยลูก โอ้ ไปไม่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวน้องยุขอออกไปอยู่นอกคอกแป๊บนึง ก่อนที่เราจะพูดคุยกันนะคะ เดี๋ยวให้เบิง อันนี้ความรักของแม่และลูกนะคะ ให้เบิ้งลักษณะของบักจอยก่อน ทรงหูเขาดีมากเลยนะคะทุกคน แรกๆตอนตอนขอดนะคะ จอยจะขอดออกมาเป็นเป็นสีแดง ค่อนข้างที่จะเข้มนะคะ ตอนนี้กำลังจะ พัดสีเปลี่ยนสีเป็นสีขาวนะคะ หวงลูกจ้า <laughs> จอยมานี่แล้วจอยลูก อ๋อหิวนม อ่าไปกินน้ำกินน้ำกินน้ำ เธอจะมาบังลูกเธอทำไมเบลล่า เบลล่า เป็นจังไดแน่ค่ะพี่น้องลักษณะของบักจ้อยนะคะ อย่างที่น้องยูเคยบอกนะคะก่อนหน้านี้บักจ้อยเป็นสีแดง แต่ตอนนี้พัดเป็นสีขาวเรียบร้อยแล้วนะคะ น่าจะส่งคือพอนะคะ จ้อยเป็นลูกของเจ้าหนุ่มอลังการนะคะ เดี๋ยวน้องยูจะขึ้นรูปของหนุ่มอลังการให้เบิ้งนะคะ เนี่ยเนี่ยหนุ่มอลังการหล่อมากตัวใหญ่มากนะคะ เนื้อหนังดีน้องยูมักสุดยอดเลยนะคะ ตอนนี้น้องยูอยู่ในคอกวัวของคอกของเบลล่าแต่ต้องระมัดระวังนะคะน้องยูถือส้นมาหลายรอบแล้วบอกอีหลีถ่ายคลิปยังซี่ล่ะ ถือตำด่ากระเด็นไปพูนอะ อ่ะเดี๋ยวพาไปเบิ้งบักจ้อยอีกรอบหนึ่งนะคะ เบิ้งกล้ามเนื้อนะคะ เป็นมัดๆเลย เบลล่าอย่าเป็นไห้แหมเฮ้อสิห่วงลูกเฮ็ดหยังถ่ายคลิปซื่อๆห่วย ตีได้บาดนี่ น้องยางมาหาน้องอิ๋วนะคะ สวัสดี <laughs> เวลายศยศอย่ามา เธอจะมาตำด่าฉันเหรอ อย่าหวัง จอยมานี่ลูก จอยจอยนี่มา มาเร็ว มานี่ มา มานี่ลูก มานี่ อืม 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 น่ารักจังเลย คิ้วคิ้ว คิ้วคิ้ว อีเบล หวงหวงลูกตลอด ฉันไม่ให้เธอชนฉันหรอก เบล จริงๆเบลล่าเป็นงัวที่เชื่องนะคะบ่บ่ซนดอกแต่ว่าหั้งหวงลูกซื่อๆก็เลยเฮ็ดท่าคือยังอยากสิซนเอา ตาฮักเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> หือเฮ็ดหยังอะ เอาล่ะค่ะพี่น้องคะมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจั่งใดน้องอิ๋วสิพามาเบิ่งพัฒนาการของบักจ่อยอีกนะคะ ให้ผ่านไปอีกจักสองสามเดือนเนาะเราจั่งสิเห็นพัฒนาการ แต่จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับบักจ่อยน้องอิ๋วรู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปทุกมื้อนะคะ มีหยังให้เรารู้สึกว่ามันว้าวได้ตลอดเวลาค่ะสำหรับมื้อนี้น้องอิ๋วต้องลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาไปเบิ่งหยัง ฝากกดติดตาม กด Subscribe นะคะช่องญุ๋งญิ๋ง Channel ไว้ด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ <laughs>